สวัสดีครับ หลังจากที่ผมนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการเข้ามาของ Moderna ไปนะครับ ก็มีคนสอบถามกันมาว่าการมาของ Moderna แล้วเขาจองเอาไว้เนี่ยจะประ ประสานกับการที่เขาได้ vaccine ไว้ก่อนหน้านั้นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็รวบรวม สถานะทาง vaccine หลักๆเนี่ยคือ หก กลุ่ม มาให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ กลุ่มที่ถามกันมาเยอะสุดคือกลุ่มของ astrazeneca ไม่ว่าจะเป็น astra หนึ่ง เข็มหรือ astra สอง เข็ม ครับ การที่ฉีดแบบ astra หนึ่ง เข็มเนี่ยคุณต้องมีการเว้นช่วงประมาณ สองถึงสาม เดือน ก็มีคนถามมาว่าถ้า สองถึงสาม เดือนเนี่ยคิว Moderna เนี่ยเข้ามาพอดีจะพิจารณายังไง นะครับ ไขว้ astra Moderna ต้องบอกว่าทั่วโลกเลยเนี่ยยังไม่มีข้อมูล มีแต่ไขว้ astra pfizer นะครับ ในเมืองไทยก็มีหลายๆที่ก็มีคือจะดูดีแต่ภูมิขึ้นมากกว่า astra astra ถ้าเทียบเคียงแพลตฟอร์มคือ Moderna มีค่าเท่ากับ pfizer เพราะฉะนั้นถ้าไขว้ astra Moderna เชื่อได้ว่าจะมีภูมิสูงกว่า astra astra นั่นหมายความว่า คำถามคือฉีด astra ไปแล้วหนึ่ง กำลังจะรอสองเนี่ยจะสละสิทธิ์เพื่อมาฉีด Moderna ได้ไหมคำตอบคือได้ นะครับ แต่ว่า ท่านต้องชัวร์ว่า ท่านกำลังจะต้องเสียสิทธิ์ ของ astra เข็มสอง ถ้าเกิด หมอพร้อมเรียกท่านไปฉีดแล้วท่านไม่ฉีด นั่นหมายความว่า Moderna ต้องมาก่อน ถ้า Moderna ยังมาไม่ได้ หรือมาแล้วไม่เป็นคิวของท่าน แนะนำฉีด astra ไปก่อน ยังไงเสีย astra astra ภูมิก็ดีพอที่จะป้องกันเชื้อเดลต้าและการเจ็บป่วยหนักได้ นะครับ ถัดมาฉีด astra ไปแล้วสองเข็ม กลุ่มนี้นะครับ ชัดเจนเลยว่าไม่จำเป็นต้องรีบฉีด Moderna นะครับ เว้นไปเลยนะครับ หก เดือนนะครับ ไม่ว่าท่านจะครบเท่าไหร่เว้นไปเลย หก เดือน นะครับ ถัดมานะครับ vaccine ไขว้ยอดนิยม sinovac astra กลุ่มนี้นะครับ อย่างที่เห็นว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยขึ้นน้อยนะครับ ขึ้นน้อยกว่า astra astra นะครับ ขึ้นน้อยกว่า astra pfizer นั่นหมายความว่าถ้า Moderna เข้ามา อาจจะเว้นเวลา สองถึงสาม เดือน ฉีด Moderna กระตุ้นเป็นเข็มที่สาม เป็น sinovac astra และ Moderna ได้เลย นะครับ sinovac สองเข็มนะครับ กลุ่มนี้นะครับ เป็นกลุ่มที่แน่นอนครับ ต้อง บูสต์อยู่แล้ว จะเป็น astra รัฐบาลให้ ถ้าหรือว่า Moderna ถ้าท่าน ถ้าท่าน จ่ายเอาไว้แล้วมาถึงก่อน เอาเป็นว่าใครมาก่อนนะครับ รับก่อนเลยเพราะว่าภูมิท่านมีปัญหาแล้วสำหรับเชื้อเดลต้า นะครับ ถัดมา sinopham ไม่ว่าจะเป็น sinopham หนึ่งเข็ม sinopham สองเข็มนะครับ พิจารณาคล้ายๆกับ sinovac เป็นเชื้อตายเหมือนกัน มีปัญหากับเชื้อสายพันธุ์เดลต้าเหมือนกัน ถ้าเกิดฉีด sinopham ไปแล้วหนึ่ง ท่านจะข้ามมาฉีด Moderna ได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอเป็นฉีด sinopham เข็มที่สอง เนื่องจากว่ามันก็เหมือนกับการไขว้ ซึ่งแน่นอนภูมิย่อมดีกว่ากลับไปฉีด sinopham เข็มที่สองแน่นอน ฉีด sinopham สองเข็มแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกันเหมือนกับ sinovac สองเข็ม แนะนำเว้นไปถึงสามเดือน แล้ว boost จะเป็น astra ที่รัฐจัดให้ หรือ Moderna ที่ท่านจองเอาไว้จ่ายเองนะครับ ต้องบอกว่าการพิจารณาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเงินด้วยนะครับ เพราะว่าอันนึงคือของฟรี และเป็นสิทธิ์ของประชาชนทุกคน อันนึงเป็นสิทธิ์ที่ท่านจ่ายเงินเองนะครับ การที่ท่านไม่ใช้สิทธิ์บางครั้งท่านก็ขายสิทธิ์ต่อให้คนอื่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นพิจารณา หนึ่ง ความคุ้มค่านะครับ กับเงินที่ท่านจะได้สิทธิ์ของรัฐบาลและต้องจ่ายเอง สอง คือคุณภาพของ vaccine ตามข้อมูลที่ไม่ว่าจะเป็นของประเทศไทยหรือต่างประเทศ ว่าแบบไหนดีกว่าแบบไหน ไขว้ยังไงดีกว่ายังไงนะครับ ตามที่ผมเคยทำคลิปไปแล้ว ส่วนข้อมูลอีกอันนึงคือมีคนถามว่า vaccine เวอร์ชั่นสองจะมาเมื่อไหร่ อันนี้ยังไม่มีใครบอกได้ แต่ผมบอกได้เลยว่าไม่น่าจะเร็วไปกว่ากลางปีหน้า เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีข่าวนะครับ เนื่องจากว่ารัฐบาลอเมริกาเองเนี่ยก็พุ่งเน้นไปเรื่องของการฉีดเข็มสามแบบสูตรเดิม ยังไม่ได้มีการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้น vaccine เวอร์ชั่นสองเนี่ยอาจจะใช้เวลานาน ก็ไม่ต้องไปนึกถึงมันตอนนี้ ไม่ต้องไปพยายามรอนะครับ จะ boost ยังไงก็ตามเนี่ยให้ boost ในแพลตฟอร์มเดิมๆ ของ vaccine ที่มีอยู่ทั่วโลกตอนนี้ ถ้าข้อมูลเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนของท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ อยู่กับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ